Luda. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect
Gentlemen lifestyle ครบเครื่องเรื่องสุภาพบุรุษ
bomb is me.
ท่านสุภาพบุรุษที่ชอบออกกำลังกายนะครับ บางทีเคยสงสัยไหมครับทำไมเราถึงออกกำลังกายแล้วไม่เห็นผลนะครับ เหนื่อยฟรีไม่ได้อะไรเลยนะครับ วันนี้ครับทางวิถีสุภาพบุรุษรวบรวม 5 ข้อผิดพลาดครับสาเหตุของการออกกำลังกายไม่เห็นผล มาให้ท่านรับชมครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ออกกำลังกายครับมักจะมีเป้าหมายเดียวกันครับ ก็คือต้องการให้มีร่างกายแข็งแรงและกำจัดความอ้วนออกไปครับจากร่างกายเพื่อให้เผยเห็นร่างกายที่ fit and firm ครับมีกล้ามเนื้อแน่นๆนั่นเองครับ แต่การจะได้มาซึ่งร่างกายที่สมบูรณ์แบบมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ มันต้องมาจากการออกกำลังกายที่เคร่งครัดเอาจริงเอาจังนั่นเองครับ ถึงแม้หลายๆท่านนะครับจะออกกำลังกายแบบเต็มที่แล้วครับ กล้ามมันก็ไม่โผล่ขึ้นมาสักทีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาไขปัญหากันดีกว่าครับ ข้อแรกนะครับ กินไม่ถูกหลักครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เรื่องการกินเนี่ยมีผลมากกว่าการออกกำลังกายอีกนะครับ เขาว่ากันว่านะครับ กินเนี่ย 70% ออกกำลังกายอีก 30 นะครับ การกินที่ดีนั้น เราควรคำนวณปริมาณและจำนวนแคลอรี่ให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายแต่ละคนนะครับ เช่น งดของทอด งดอาหารมันๆ และอาหารที่มีน้ำตาลเยอะนะครับ ลดอาหารจำพวกแป้งด้วยนะครับ เราใช้คำว่าลดนะครับ ไม่ใช่งดนะครับ เพราะยังไงร่างกายเรายังต้องการพลังงานจากพวกแป้งอยู่ดีนะครับ ลดมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ เพราะทุกคนไม่ได้มีร่างกายที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณการกินแต่ละวันจึงไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ข้อ 2 ครับ ออกกำลังกายไม่ถูกท่านะครับ ถึงแม้เราจะไปออกกำลังกายโดยใช้เครื่อง machine นะครับ หรือ weight training เพื่อลดหน้าท้องสร้างกล้ามเนื้อครับ ให้กับตัวเองเป็นประจำ แต่ถ้าเราทำท่าออกมาไม่ถูกหลักนะครับ ไม่ถูกท่าของมัน ผลที่ได้นะครับ มันก็จะออกมาไม่เต็มที่ครับ คือเห็นผลแล้วครับ แต่ว่าไม่ 100% เท่ากับการออกกำลังกายที่ถูกหลักถูกวิธีนั่นเองแหละครับ ข้อ 3 ครับ ออกกำลังกายนานเกินไป การที่เราหักโหมออกกำลังกายไม่ว่าจะมีเป้าหมายคือการลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อหรือกระชับสัดส่วนนะครับ แต่ถ้าทำนานเกินไปหรือทำมากเกินไปนะครับ เป้าหมายเหล่านี้ครับก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้และยังส่งผลเสียต่อสุขภาพและ จิตใจอีกด้วยนะครับ การออกกำลังกายมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดอาการต่างๆได้ เป็นสัปดาห์จนถึงเป็นเดือนเลยทีเดียวครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังกล่าว แต่ส่วนใหญ่นะครับ ช่วงเวลาพักระหว่างการออกกำลังกายเนี่ย ควรใช้เวลาประมาณ 24-48 ชั่วโมงครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทำงานอย่างหนัก หรือฉีกขาดได้รักษาตัวครับ และพักผ่อนให้เพียงพอก่อนออกกำลังกายครั้งต่อไปครับ เป็นความเชื่อผิดๆนะครับ ว่ายิ่งออกกำลังกายเยอะ ยิ่งออกกำลังกายนานยิ่งดีนะครับ เน้นสม่ำเสมอดีกว่านะครับ อาจในแต่ละครั้งครับ ไม่ต้องนานมากครับ แต่เน้นสม่ำเสมอทุกๆวัน ทุกๆ2วัน3วันใน1อาทิตย์อะไรเงี้ยจะดีกว่านะครับ ข้อ4ครับใช้ยาลดความอ้วนครับการกินยาลดความอ้วนนั้นนะครับถึงแม้จะทำให้เราไม่อยากอาหารและน้ำหนักลดลงได้ครับแต่ว่าข้อเสียของมันเยอะมากนะครับเพราะมันไม่ใช่วิธีการธรรมชาติครับถ้าเทียบกับข้อดีนะครับ มันจะไปทำลายประสาทสัมผัสของเราครับทำให้มีผลข้างเคียงมากมายครับไม่ว่าจะเป็นใจสั่นระบบจิตและประสาทไม่ปกติอารมณ์แปรปรวน และเผลอๆนะครับจะอ้วนยิ่งกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ5ครับอุปกรณ์เสริมชวนเชื่อนนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆที่ลดความอ้วนทางอ้อมเช่นแท่นสั้นลดน้ำหนักที่ช่วยซิทอัพที่ไม่ได้มาจากการออกกำลังกายจริงๆนะคุณเชื่อหรือครับว่ามันจะช่วยคุณได้นะครับมันจะกำจัดไขมันได้จริงๆหรือครับ หรือพวกสเตรัสหน้าท้องที่ช่วยให้หุ่นดีอะไรพวกนี้ครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ร่างกายเราจะสมบูรณ์แบบได้ขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายเท่านั้นนะครับอย่าไปเชื่อนะครับ เอาละครับ ทางวิถีสุภาพบุรุษก็ได้รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านแล้วนะครับส่วนท่านจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ครับ วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงกดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ